เกมการเมืองในว่วงของการฟอร์มทีมเพื่อจัดตั้งรัฐบาลระหว่างส้มแดง และไทยสร้างไทยกลายเป็นปมใหญ่ที่ตอนนี้ ต้องบอกว่าการเดินหน้าเข้าไปสู่การโหวตในสภา ทำท่าจะพังภาพลงครับ
แน่นอนครับตอนนี้โดยเฉพาะสองแกนหลัก พรรคอันดับหนึ่งพรรคอันดับสองเนี่ย กำลังเล่นเกมรุก เล่นเกมรุกในสิ่งที่หวังว่าตนเองจะได้รับทั้งเรื่องประธานรัฐสภาประธานสภาทั้งเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีในกระทรวงเกรด
อืม
เอ ต่างๆ
ครับ
แล้วก็เกมรุกเหล่านี้ของสองฝ่ายเนี่ย จะสุมให้เกิดรอยร้าวมากขึ้นหรือไม่
อืม
และเปิดโอกาสให้กับมือที่สาม ขั้วที่สามหรือไม่ไอ้นี่น่าสนใจยิ่ง
ครับประเด็นการช่วงชิงเพื่อเดินหน้าเข้าไปสู่อำนาจรัฐ
ครับ
ในบริบททางการเมืองนั้น
อืม
ใครที่สามารถหาเหตุผล มาหักร้างและสามารถสร้าง วาทกรรมเพื่อขับเคลื่อนไปได้และต่อรองได้นั่นคือความชอบธรรมในการเข้าสู่ตำแหน่งหลังจากเอาอำนาจจากประชาชนมาเป็นอำนาจของตัวเองแล้ว
การเมือง ความหมายของการเมือง
คือ
คือเป็นเรื่องของความชอบธรรม และความชอบธรรมณเวลาหนึ่งของการเมืองไม่ได้เป็นบทสรุปเสมอไปว่าเป็นความชอบธรรมณเวลานี้เพราะฉะนั้น
อ่า
มันอยู่ที่ว่าณเวลาเวลาใดเวลาหนึ่งนั้น ฝ่ายไหนจะอธิบายความชอบธรรมได้ดีที่สุดยกตัวอย่างของประธานสภาตอนนี้ก็เห็นได้ว่าบางคนก็อ้างว่าเสียงข้างมากบางฝ่ายบอกว่าไม่เคยมีประเพณีปฏิบัติว่าต้องเสียงข้างมาก
อืม
อะไรแล้วแต่อันนั้นคือความชอบธรรมในการจะตอบโจทย์เรื่องของการเมืองตอนอย่างที่พี่โอพูดถึงหลังจากนี้ดูว่าใครสามารถสร้างความชอบธรรมได้มากกว่ากันครับ
ครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าระหว่างพรรคอันดับหนึ่งที่มีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง กับพรรคอันดับสองที่มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง มันมีรอยปริร้าวและนับวันทวีความรุนแรงมากขึ้นเป็นปรากฏการณ์ของการทวีความรุนแรงในเรื่องของการช่วงชิงอำนาจที่เป็นบริบทชวนสนใจอย่างยิ่งสองวันก่อนไม่เทียบเท่ากับความรุนแรงณว่วงเวลานี้ เออ
ทำไม
อะไรล่ะที่ทำให้ไฟที่ถูกจุดออกมาลุกโชน
อืม
เป็นประเด็นที่ควรจะทำการศึกษาอย่างยิ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์วันนี้ เฟซบุ๊กออกมาเลย
ทราบไง
เพื่อบ่งบอกถึง แนวคิดแนวทางบอกว่า
อืม
ปัญหาเนี่ยพวกเราก็ทราบหลักการวิธีคิดวิธีการกันอยู่แล้วนะ
ครับ
นะครับทุกฝ่ายเนี่ยชัดกันแล้วตั้งแต่ตอนเจรจาและเซ็น เอ็ม โอ ยู
อืม
ดังนั้นน่ะผมขอให้เรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ย ให้พรรค รัฐบาลร่วมรัฐบาลกลับไปพูดคุยกันผ่านตัวแทนในแต่ละพรรคจะดีกว่าและขอให้ทุกพรรคเดินหน้าไปปรับจูนแนวคิดนโยบายร่วมกันให้สำเร็จตามความคาดหวังของประชาชนมันเป็นเรื่องเล็กๆนี่พิธาว่า
เออ ตั้งนี่หัวใจสำคัญของคุณพิธาต้องออกมาโพสต์เองเนื่องจากรู้ตอนนี้มันคลุกกลุ่นมาก
คุกรุ่นมาก
แล้วก็มีสาวกมีแฟนคลับมีผู้บริหารแต่ละพรรคออกมาแบบโอ้ใช้พื้นที่สื่อถล่มกันหนัก
อืม
และตั้งรัฐบาลให้สำเร็จตามความคาดหวังของประชาชน
พูดง่ายๆเอาประชาชนที่เลือกตั้งเนี่ยมาเป็นหลังพิงเด้งเชือกเด้งกลับกลับไป
บอกว่าทะเลาะอะไร
โยนลูกบอลกลับไป
ทะเลาะอะไรให้นึกถึงความคาดหวังของประชาชนอันนี้ถูกต้องครับ
เห็นไหม อ่า
เพราะคุณพิธาก็ทราบดีจะสำเร็จได้เนี่ยต้องแบบไม่แตกแถวแต่อารมณ์ตอนนี้เหมือนพร้อมที่จะแตกได้ทุกเวลา
อืม ถูก
คือคุกรุ่นมาก
ประเด็นน่ะอยากให้ทุกคนไปตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้คนที่ออกมา
อืม
เดินเกมว่าเรื่องตำแหน่งประธานรัฐสภากับการจัดสรรเก้าอี้นั้นมันไม่กี่คน แต่ตอนนี้จำนวนผู้เล่นที่กระโจนเข้าไปใส่และโยนฟืนเข้าไปในกองไฟนั้นมากมายมหาศาลกว่าเดิมเยอะ และเป็นจำนวนที่มากขึ้นหลังจากเกิดปรากฏการณ์อะไรรู้ไหม ไปเยี่ยมคุณตาครับ
<laughs> ไปยังคุณตาที่ที่ไหนไปประเทศไหนเนี่ย
ครับ <laughs> ฮ่องกง
อ๋อฮ่องกงเมื่อกี้เราเราวางโครงสร้างให้เห็นแล้วว่าเหตุผลหนึ่งที่มันแบบไม่เด็ดขาดเพราะเนื้อโครงสร้างของคะแนนเนี่ยดูสิโครงสร้างของคะแนนในแปดพรรคเนี่ยถ้าขั้วก้าวไกลกับขั้วเพื่อไทยเนี่ยใกล้เคียงกันมาก
มาดู อืม พี่วีเราทำตัวเลขหนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสามให้เห็นและ
หนึ่งห้าสาม
อะไรรู้ไหมลองดูในสิ่งที่
ครับ
คนของเพื่อไทยพูดออกมาตอนนี้ให้มันรู้ไปว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยมันสำคัญน้อยกว่าหกหรือเจ็ดเสียงเห็นไหมล่ะ
ใช่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เพราะคือขั้วก้าวไกลคุณพิธาจะจะตั้งได้สำเร็จหรือไม่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ก้าวไกลอย่างเดียวนะ
อ่า ถูก
มันอยู่ที่เสียงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถ้านี่เพื่อไทยดึงออกไปเนี่ยโอ้หายเลยนะ
คือคือสมการของก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอ่ะหัวใจสำคัญที่สุดครับมันจะไม่ได้อยู่ที่ไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยไทยรวมพลัง
มันอยู่ที่ฝั่งนี้ครับ
มันอยู่ที่ เพื่อไทยครับ
เพราะเมื่อเพื่อไทยรู้ว่าลมหายใจสำคัญของก้าวไกลในการตั้งรัฐบาลอยู่ที่ฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเพราะอำนาจต่อรองหรือว่าความเนี่ยที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยจึงเกิดขึ้นไงแต่ถ้าฝั่งนี้ไม่มีอำนาจต่อรองเนี่ยประธานสภาหรือว่าคอรมอเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นหรอกที่ต่อรองแบบนี้ไม่ยื้อขนาดนี้หรอก
อืม ครับ อืม ถูก และเชื่อ
ครับ
เชื่อบากบั่นเถอะครับ
<laughs>
การเจรจาต่อรองในระลอกนี้ตำแหน่งประธานสภานั้นนะนะมันจะเป็นกระดานหกว่าด้วยเรื่องอำนาจในการเจรจาทางการเมืองในตำแหน่งของเก้าอี้รัฐมนตรีน้องเอ๋ยพี่จะบอกให้ ตำแหน่งสำคัญสำคัญเหล่านั้นต่อไปจะต่อรองรุนแรงมากกว่านี้ครับ
ใช่ไหม
เพราะอะไรเพราะพิธาและขั้วก้าวไกลเนี่ยสามเจ็ดหกเนี่ย พี่วีต้องไปเอาเสียงมาให้มาก
จำเป็น โอ้ต้องเสียงมากที่สุด
และห้ามเพื่อไทยหนีด้วยนะ
คือตอนนี้ทุกหนึ่งเสียงแค่แบบเสียงหายไปหนึ่งเสียงเนี่ย
โอ้โห
กกตประกาศใหม่นี่ก็โอ้โห
โอ้โห
แต่ละหนึ่งแต่ละสองแต่ละสามเนี่ยสำคัญมากเพราะต้องใช้เสียงสสมากที่สุดเพื่อที่จะพึ่งพาสวให้น้อยที่สุด
เออ ถูก
ใช่ไหม
คุณเห็นภาพไหมล่ะเพราะต้องไปพึ่งพาสวตอนนี้
โอ้
ไปหาสวมาให้ได้ในการหนุนเดินเกมกันทุกวันผมเข้าใจว่าคุณพิจารณ์นะนะ
ครับ
ที่เจรจาล็อบบี้โทรหาคนขอพูดคุยขอทานข้าวเนี่ยเหนื่อยแล้วล่ะ
ตอนนี้ที่คิดว่าสวอิสระสามสิบเนี่ยตอนนี้ได้ได้ยี่ประมาณยี่สิบได้
ข้อมูลข้อมูลของผมนะ
ล่าสุดยี่สิบ
ว่ายี่สิบและล่าสุดเพิ่งเจรจาอีกหนึ่งนอแต่จะได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ
เหรอ อ่าตอนนี้ยืนยี่สิบก่อนนี่คือโครงสร้างให้เห็นว่าโครงสร้างเส้นทางสู่อำนาจ
อ่ะ ใช
ของรัฐบาลก้าวไกลหรือคุณพิธาเนี่ยมีวิบากกรรมมีความลำบากมากน้อยแค่ไหน
่ อืม
ครับ
ดูสมการตัวเลขอย่างนี้บอกได้เลยครับ ว่าเกมการต่อรองตอนนี้คุณพิธาและคณะรวมถึงชัยธวัฒน์
ครับ
ตุลาธนจะต้องเจอแบบภาวะการเจรจาต่อรองหนักหน่วง
แน่นอนเริ่มจากตั้งแต่ยอมหรือ
อืม
ยอมรื้อ เอ็ม โอ ยู สองเรื่องหลักที่หาเสียงของตัวเอง
อ่า
นิรโทษกรรมเรื่องของมแก้มหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า อ่า
ลืมไหม
โอ้โหหรือ
ถอดหายไปเลย
พี่วีผมเนี่ยเพิ่งเจอคนที่อยู่ในวงคณะในการเจรจา เอ็ม โอ ยู วันนั้นเขาบอกว่าช่วงสามสิบนาทีของการเจรจาที่ยื้อกันไปน่ะ
อ่าฮะ
บรรยากาศตึงเครียดมาก <laughs> ตึงเครียดขนาดว่าถ้าไม่เอาแบบนั้นไม่ร่วมได้เลย
เออ
แต่พิธาเนี่ยใช้วิธีการ
ครับ
ดึงเข้ามาดึงเข้ามาทีละประเด็นกับชัยธวัฒน์ค่อยๆกล่อมเข้ามา
เออ
เลยทำให้เดินหน้าได้แต่ เอ็ม โอ ยู นี้ทำให้
ครับ
ยีนของก้าวไกลหายไปเยอะเลย
ก็ยอมถอยเพื่อไปต่อไง
อืม
พรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองกำลังช่วงชิงเก้าอี้ประธานสภาอันนี้เกมต่อรองแล้ว
เห็นไหม เกมเก้าอี้ประธานสภานะครับ
ครับ
ถ้าเป็นหมากลุก นี่คือการเปิดเกมลุกป้องเข้าไปไปถึงขุนครับ มันต้องเอาหมากอื่นมาล้อมเพื่อเจรจาครับ
และที่สำคัญตอนนี้ในส่วนของคนเสื้อแดงเนี่ย
คุณดูพี่วี
ออกมากดดันแล้วนะนัดกันแล้วตอนนี้วันอาทิตย์เนี้ย
อ่า อ่า
โอ้
รวมพลังกันแล้ว
ไปที่เพื่อไทย
เพื่อบอกว่าถ้า เข้าร่วมกับเขาไม่ได้แล้วเราให้เขาเหยียบบ่ายอย่างเงี้ย
ถอนถอนมาถอยมา ถอนมา
ถอนเถอะพี่น้อง
อารมณ์อารมณ์อาทิตย์น่ะ
เห็นไหมล่ะ
เป็นแบบนั้นแต่ต้องดูว่าจะมีผู้ไปร่วมมากน้อยแค่ไหน
พี่วีเกมแบบนี้นะ
ไม่แล้วอ้างนู้นด้วยนะอ้างคุณไอ้โทนี่ลีทวิตด้วยนะ
เออ
อ้างว่าขนาดคุณโทนี่ยังไม่สบายใจเลย
โอ้
โอ้โห
คุณเห็นไหมล่ะปมปัญหาของก้าวไกล
ครับ
กับเพื่อไทยส้มที่จะนำแดงเข้าไปสู่เกมการเมืองและการบริหารอำนาจรัฐ
ครับ
มันมีปรากฏการณ์จากเรื่องอะไรครับ
อ่ะ
คุณทักษิณทวิตมาก่อนหน้านี้บอกว่า พรรค ก้าวไกลน่ะสอยเพื่อไทยเป็นระยะ เห็นไหมล่ะในสนามก่อนการเลือกตั้ง
อาจจะใช่
พอหลังการเลือกตั้งพอเข้ารวมกันปุ๊บมันมีความระแวงไม่ไว้วางใจระหว่างกันระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
เพราะนั้นปมปัญหาของก้าวไกลกับเพื่อไทยตอนนี้มีอะไรบ้าง
อืม
มาดูในปมเหล่านี้ปมแรกเมื่อกี้ที่พี่โอพูดถึงระแวงไม่ไว้วางใจระหว่างกันอะไรบ้างที่ระแวงอันแรกเลยก้าวไกลเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยรอส้มหล่น
ครับ ถูก อ่า คุณอะเสียม
ไม่ได้เลี่ยม
คุณอะเสียมเป็นระยะระยะว่าเขาเนี่ยจะคุยกับพลังประชารัฐ
ไม่ใช่ เออ
มันจะมีความระแวงเหล่านี้อยู่แต่ถามว่าจริงไหม ไม่รู้จริงไม่จริงต้องไปถามนกกระจิบกระจาบพิราบในป่านั่นแหละ
ผมว่าผมว่าน่าจะมีเขาอยู่นะคือเชื่อว่าเพื่อไทยรอส้มหล่นแล้วก็ขยับแผนจับมือกับขั้วพลังประชารัฐที่เรียกว่าขั้วพลังประชารัฐต้องบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นรัฐบาลปัจจุบันตอนนี้เหมือนว่าพลังพลังประชารัฐเนี่ยเป็นแกน
ใช่ อืม ถูก
ไม่ใช่ลุงตู่เป็นแกนนะลุงป้อมเป็นแกน
อ่า
ทั้งไอ้ภูมิใจไทยหรือว่าชาติไทยพัฒนาหรือว่าอาจจะเป็นประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ยให้พลังประชารัฐเป็นแกน
เป็นแกนครับ
เป็นแกนนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก้าวไกลเขาระแวง
ดี ตอนนี้ชัดเจนที่คราวก่อนที่เขาไปคุยกันลุงป้อมศักดิ์สยามชิดชอบอนุทินอะ
คุยที่ไหนนะ
คุณจำนะที่ป่าลอยต่อที่มีสี่สามสี่คนที่นั่งกินข้าวกันอะ
จำได้
ที่มีจานอยู่หนึ่งจานอะเขาบอกว่านั่นคือข้อตกลงว่าให้ลุงป้อมจะเป็นแกน
จำได้ ตอนนั้นใช่ไหมแล้วล่าสุดพอหลังเลือกตั้งได้กล่าวว่ามีไปคุยบางส่วนที่ดานังนะ
อ่า
อย่าบอกแล้วอย่าอย่าบอกนะว่าใครบ้างนะซึ่งรู้แล้ว
<laughs> มีอีกนะ <laughs>
อ่ะนอกจากระแวงข้อแรกแล้วเนี่ยเพื่อไทยมั่นใจอำนาจต่อรองก้าวไกลเนี่ย
อืม
เมื่อกี้เราพูดแล้ว
อ่า
ต่ำเพราะจะสำเร็จได้เนี่ยลมหายใจต้องพึ่งเพื่อไทย
ถูก
เขารู้ไง
เขา
ลมหายใจต้องพึ่งเพื่อไทย
คือทีมยุทธศาสตร์ทีมการเมืองของเพื่อไทยเขาเก๋าเกมกว่าเขารู้ว่าถ้าตัดท่อหนึ่งสี่หนึ่งออกไปเมื่อไหร่ก้าวไกลก็จัดรัฐบาลไม่ได้หรอกครับเห็นไหมล่ะ
อ่ะระแวงต่อไปเพื่อไทยระแวงอันนี้เพื่อไทยระแวงนะ
อืม อันนี้จริง
ปล่อยก้าวไกลผงาด เลือกตั้งครั้งหน้าเสี่ยงว่าเสียหายหนักถึงขั้นสูญพันธุ์ว่าไม่รู้นะแต่ว่าเสียหายหนักแน่นอน
ถูก ผมเคยบอก
ครับ
ในรายการ Nation Insight ว่าในเชิงทฤษฎีของสีถ้าเอาส้มมากินแดงเมื่อไหร่
ครับ
แดงมันจะค่อยๆหายไปเพราะมันจะเป็นส้มแดงครับ
หาย เออแล้วตอนนี้การเลือกตั้งครั้งนี้ส้มกินแดงนะ
อ่า ถูก
แม้จะแดงไม่หมดก็ตามแต่ถูกกินไปแต่ถ้า
ถูก
ก้าวไกลก้าวไกลเป็นรัฐบาลและเกิดเป็นรัฐบาลที่แบบ
อ่า
success ไง
ครับ
คนแบบนิยมไง
อืม
เลือกตั้งครั้งหน้า
โอ้ยแค่แค่นายกเฟี้ยวเนี่ยนะตอนนี้นายกเฟี้ยวพิธาเฟี้ยวฟ้าว
เป็นยังไงล่ะ โอ้โห นะตอนนี้นาย ตอนนี้ยังไม่เป็นนายกที่เขาตั้งเป็นทูตการท่องเที่ยวแล้วนะ
เออคุณเห็นไหมล่ะ
โอ้ ใช่ไหม ambassador แล้วนะ
คือความเป็น popular ในฐานะผู้นำรัฐบาลมันจะทำให้ส้มกินแดงและกินแดนไปเรื่อยๆครับ
และแน่นอนพี่โอ
อืม
ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าคู่นี้ยังเป็นคู่แข่งสำคัญอยู่
ครับ
คือรุ่นนี้แหละรุ่นพิธากับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อ่า
ที่จะแข่งกันในสนาม
อ่า
แย่ง market share
ถ้าก้าวไกลขึ้นไปนำริ้วขนาดนั้นบอกได้เลยอิง
ครับ
จะสู้พิธาไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นเหรอเพราะฉะนั้นเพื่อไทยระแวงดิ
อ่า ถูก
การจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าการเคลื่อนอย่างนี้ไม่ได้คิดแค่ว่าจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จไม่สำเร็จเขามองไกลไปถึง
ถูก
ปีเจ็ดสิบกรณีอยู่ครบเทอม
ถูกพี่วีใช่
ต้องคิดตรงนั้นแล้วก็ถอดบทเรียนเพื่อไทยวันก่อนเขาคิดถึงว่าอย่าคิด step นี้
โนน
คิดไปข้างหน้าว่า
โนน โนน
เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะชนะก้าวไกลได้ยังไง
ถูก
โอ้
และลองดูไอ้ข้อเสนอในในเงื่อนไขที่นำไปสู่ เอ็ม โอ ยู วันนั้นบอกว่าให้โน้ตไว้เลยเป็นข้อสังเกตและจุดยืนของเพื่อไทย
ครับ ไอ้นี่คือเหตุผลก็ระแวงซึ่งกันและกันไม่วางวางใจระหว่างกันอันที่สองไอ้นี่สำคัญเหตุผลที่เป็นปัญหาเราพูดแล้ว
ครับ อืม
คะแนนสองพรรคมันสูสีกัน
สิบ
ห่างกันสิบที่นั่งไม่ชนะเด็ดขาดเกิดภาวะอะไรเกิดภาวะไม่ถอย
ไม่มีใครถอยใครครับ
แต่ถ้ามันต่างกันเนี่ยคนที่ต่ำสุดมันจะถอยทันทีแต่นี่มัน
อ่า ถูก
balance ไง
มันบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหายไปสามารถไปรวมเสียงของตัวเองได้ว่างั้นเถอะ
มันสูสีเกินไป เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครกล้าถอย
อ่าต่อมาตอนนี้อุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ย มันมีความแตกต่างกันครับ
ต้องบอกว่าอุดมการณ์การเมืองดูเหมือนจะอยู่ในฝั่งเดียวกันนะแต่จริงๆถ้าไปดูเชิงนโยบายใครศึกษาแนวความคิดของสองขั้วนี้ทั้งก้าวไกลเพื่อไทยจะทราบว่าอุดมการณ์ทางการเมืองมีความแตกต่างกัน
อ่า ครับ อืม ครับ
นอกจากนั้นปมปัญหาอยู่ที่ว่าทางการเมืองเนี่ยโอกาสเกิดขึ้นน้อยมากพี่โอจำได้ไหม ระหว่างพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองมารวมกันเนี่ย
<laughs> ปกติไม่ค่อยเคยไม่ไม่เคยด้วย
คือถ้าพรรคอันดับหนึ่งชนะตั้งพรรคอันดับสองเป็นฝ่ายค้าน
ถูก
จะเป็นเหมือนผมกำลังนั่งนึกว่าเคยมีไหม
มันเคยมีแล้วมั้ย
ที่พรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองเนี่ยจับมือตั้งรัฐบาลเนี่ย
อ่า
น้อยมี
น้อยครั้ง รอบโน้นความหวังใหม่เข้า จับกับชาติไทย
ตอนนั้นน่ะ
ชาติพัฒนา
ตอนนั้นอันดับสองเหรอ
เห็นนะ อ่าแต่ประชาธิปัตย์ตอนนั้นเป็นอันดับสองนะ
อืม ก็ไปคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เห็นไหมก็แยกกันอีก
อันดับหนึ่งตั้ง
อืม
อันดับสองจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าอันดับสองตั้งอันดับหนึ่งต้องเป็นฝ่ายค้านคือมันต้องแบบนี้แต่มาเกิดภาวะแบบนี้มันเลยใกล้เคียงกันไง
ถูก ถูก อำนาจการต่อรองใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงกันมาก
อย่าบอกว่าหนึ่งห้าหนึ่งจะมากกว่าหนึ่งสี่หนึ่งนะ <laughs> อำนาจการต่อรองเท่ากันครับนี่จึงเป็นปัญหาใหญ่และตอนนี้
อันนี้ ครับ
มันมีแนวคิดของการเดินใช้ทฤษฎีมือที่สามขั้วที่สามรอเสียบครับ
ตอนนี้ตอนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งนอกจากปัญหาระหว่างสองพรรคแล้วเนี่ย
อืม
มันมีพรรคมือที่สามเนี่ยก็คือเสี้ยมรอเสียบ
เออ
คืออารมณ์แบบนี้ด้วยคือ รวมกันสุมไฟรวมกันสุมไฟรวมกันสุมไฟ เพราะฉะนั้น
บางคนอยู่เฉยๆนะมีพัดวีนะ
มีพัดด้วยเหรอ
พัดวีเพื่อให้ไฟมันลุกโชนขึ้นมาขณะเดียวกันสัญญาณหนึ่งเราบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนบางคน พยายามเดินเกมที่จะไปเอาสวเข้ามาเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้ก้าวไกล
ครับ
โดยเพื่อไทยครับ
อืม
แต่ถึงตอนนี้พี่วีบอกว่าล่าสุดมียังไงนะ
ไปสั่งถึงสองสอแล้วฮะ หยุดนะห้ามเคลื่อนไหวไม่ต้องดึงสวก่อนหน้านี้ดึงแล้วมันประกาศออกสาธารณชนด้วยว่าไปคุยได้ห้าคนแล้วได้คุยได้หกคนแล้ว
เออ
ถึงตอนนี้บอกหยุดที่คุณทำอ่ะ
หยุดหยุดในขณะเดียวกันใครที่คิดว่าฝั่งรุงอ่ะหายไปไหนอ่ะ ลุงไม่ได้หายไปไหนครับ
ครับ
สองลุงนั้น หยุดนิ่งแต่เดินเกมและตอนนี้ชัดเจนที่สุดครับสวเสียงแตกจากปรากฏการณ์อะไรครับ
ครับ
บล็อกโหวตครับ
ตอนนี้เหรอ
เสียงแตกสวสามกลุ่มหนึ่งตัดสินใจไปแล้วไม่เป็นไรไปนั่นแต่กลุ่มที่เหลือตอนนี้หยุดนิ่งหมดเลยครับ
หยุดนิ่งเลยรอสถานการณ์เหรอ
หยุดนิ่งครับ เพราะปัจจัยเรื่องการเมืองและเวทีของการเดินเข้าไปสู่อำนาจของก้าวไกลนั้น มันมีเพื่อไทยเล่นเกมอยู่
เหรอ
อ่า
เพื่อไทยเหรอ
ใช่
เพื่อไทยบอกไม่มีเขานิ่ง
เขานิ่ง
และในภาวะเป็นอยู่เราบอกแล้วเมื่อกี้นะครับมือที่สามจะใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ไม่รู้แล้วแต่แต่สี่สิบเอ็ดที่นั่งสี่สิบที่นั่งดิสี่สิบที่นั่งของของพลังประชารัฐเนี่ยก็บอกเป็นตัวแปรสำคัญ
ตัวแปรสำคัญ
ถ้าไม่มีตัวแปรนี้นะฮะผมว่าปัญหาระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยจะน้อยแต่พอมีตัวแปรเนี่ยคนคิดถึงตัวแปรไง
นี่พี่วีหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยคิดได้ง่ายเลย
ใช่ไหม
ถ้า มีปัญหาถอนยวงทีเดียวปุ๊บมันมีตัวใหม่เข้ามาเป็นพร้อมเป็นขั้วที่สามเป็นมือที่สามจับกันพอดีเพี้ยเลย
โอ้นี่ถ้าหนึ่งสี่หนึ่งนะบวกกับของพลังประชารัฐสี่สิบนะ
บวกภูมิใจไทยเข้าไป
ภูมิใจไทยเจ็ดสิบนะชาติพัฒนาอีกสิบ
อีกสิบคุณเห็นภาพไหมล่ะ
บวกสิ บวกถ้าบวกประชาธิปัตย์อีกไหม ยี่
โอ้โหคราวนี้มันจะมาทั้งชุดแล้วลุง
ห้าโอ้โหนี่เยอะ
นี่น้องยอมพี่เลย
ยอมเลยเหรอเอารวมไทยสร้างชาติไปด้วยเหรอ
อืม โอ้โหคราวนี้ละเป็นเรื่องเลยครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นตอนนี้บอกแล้วว่าความขัดแย้งของสองขั้วก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยมันมีขั้วลึกๆขั้วของที่สามที่หวังอยู่ลึกๆเหมือนกันว่า
อืม ใช่
ในภาวะที่เขาขัดแย้งหนักๆเนี่ยก็มีความหวังนะเป็นนักการเมืองเป็นพรรคการเมืองฮะทุกวินาทีย่อมมีความคาดหวัง
ความคาดหวังนี่ตอนนี้
โอ้ดูเดือดมาก
ลำพังแค่ศึกของประธานสภา ที่จะทำหน้าที่เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติดูเดี๋ยวมันร้อนแรงขนาดไหน
โอ้ใช่
มันเป็นเชื้อไฟของ ตุ้งเดียวแต่กระจายขยายวงตอนนี้แฮชแท็ก ประธานสภาติดเท่าไหร่นะสองแสนกว่า
สองแสนแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อวานฮะสี่ห้าหมื่นใช่ไหมอันนี้ไปสองแสนสองแล้วนี่ตั้งแต่เช้านะ
อ่า อ่า ทุกคนมีเหตุผลเหมือนกันครับตอนนี้ก้าวไกลบอกว่ายังไงนะ
นี่ของของ ของก้าวไกลของไอ้เพื่อไทย
นี่ เพื่อไทยตอนนี้เต็มไปหมดเลย
คือก้าวไกลบอกเนี่ยเรายอมแบบไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองใน เอ็ม โอ ยู นะ
อ่า
ไม่เรื่องของนิรโทษกรรมใน เอ็ม โอ ยู แล้วนะคุณจะเอาอะไรอีก
เอาอันนั้นเป็นจุดยืนคุณไม่งั้นผมไม่เข้าร่วมจะ
โอ้ โห
คุณจะมาทวงกับผมไม่ได้
โอ้โหคือทำ
เพราะที่ผมเข้าร่วมเพราะว่ามีเจตนารมณ์ร่วมกันเห็นไหมครับฟังเพื่อไทยเนี่ยยกเหตุผลมาแต่ละเหตุผลเนี่ย
อืม ครับ
ทำให้ก้าวไกลต้องเงี่ยหูฟังครับและตอนนี้เพื่อไทยออก statement มาตัวหนึ่งพี่วีโอ้โหออกแถลงการของ
ครับ
ของพรรคอะ
ใช่ไหม
ที่เรื่องตำแหน่งประธานสภา
เหตุผลว่าอ้างอ้างเรื่องของไอ้ไอ้รัฐธรรมนูญ
เออ
รัฐธรรมนูญบอกประธานสภาต้องเป็นคนกลาง
เออ
คือเป็นประธานของทุกพรรค
ทุกพรรค
เป็นประธานของเป็นคนกลางจริงๆอ่ะเพราะ
อ่า
แล้วคนกลางจริงๆก็ต้องไม่ใช่เป็นฝ่ายบริหารดิ อ้างรัฐธรรมนูญเลย
ใช่
ขณะที่เพื่อไอ้ขณะที่ก้าวไกลออก statement สามวาระตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่าบอก
วันนี้
บอกเหตุผล
วันนี้ก็ออกอีก บอกว่าเหตุผลประธานสภานั้นเนื่องจากพันธกิจของก้าวไกลเนี่ย
อ่า
ต้องผลักดันกฎหมายเท่าไหร่รู้ป่ะ
อ่า
กฎหมายเท่าไหร่
นี่กฎหมายทั้งหมดสี่สิบห้าร่างครับ
นี่ สี่สิบห้าฉบับร่างกฎหมายสี่สิบห้าฉบับออกมาวันนี้เลยว่าเนี่ย ต้องการอำนาจแต่ไม่ไม่ต้องการเปลี่ยนไม่ต้องการอำนาจแต่ต้องการเปลี่ยนแปลง
อ่า
สี่สิบห้าฉบับเนี่ยความจำเป็นกับประธานสภา
ถ้าคุณร่วมกันประธานจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางทั้งหมดในการกำกับดูแลการประชุมนี่เอาออกมาเลยกฎหมายมีอะไรบ้างที่ต้องการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
ครับ นี่ นี่ โอ้ ไม่ต้องการอำนาจแต่ต้องการเปลี่ยนแปลงเหตุผลสำคัญเลย
ประมวลกฎหมายที่ดิน
โอ้นี่พี่โอดู
แก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหก พรบคอมพิวเตอร์
ครับ
นะกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและความแพ่ง
โอ้นี่ไง
ปฏิรูปราชการ คุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสในการทุจริต เยอะแยะไปหมดนั่นคือความชอบธรรมที่พรรคอันดับหนึ่งพยายามอธิบายแต่พรรคอันดับสองก็บอกว่าถ้ากินรวบอะนะ
ครับ
มันจะไม่มีที่อยู่ที่ยืนสำหรับคนอื่น
เออ
คุณดูที่
นี่คือ
ตอนนี้ทุกคนพยายามหา
ครับ
แนวทางออกมาบอกกันว่าการเดินไปทางการเมืองเพื่อเข้าไปสู่อำนาจนั้นน่ะ
ครับ
มันต้องพูดคุยและเชื่อใจซึ่งกันและกัน
แน่นอนครับเกมรุกเหล่านี้เป็นการสุมรอยร้าวให้เกิดขึ้นของสองพรรคสุดท้ายเกมรุกแต่ละพรรคแต่ละขั้วที่ทำอยู่นี้จะจบตรงไหนยังมีเวลาอีกประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนนี้น่าจะทราบคำตอบนะครับแต่ถ้าอย่างที่บอกถ้ารัฐบาลก้าวไกลสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โจทย์หินอันหนึ่งที่ก้าวไกลต้องต้องเผชิญอีกรอบหนึ่งก็คือนโยบาย ปฏิรูปกองทัพเบรกหน้าครับ